GAT เชื่อมโยง หรือ GAT ทาย ข้อสอบที่ใช้ในการวัดความสามารถในการอ่านจับใจความสำคัญ การคิดเชิงวิเคราะห์ และแก้โจทย์ปัญหา
บทความนะคะที่มีชื่อว่าเด็กหญิงจรินยาค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็ใส่หมายเลขไว้ตาม keyword ตัวหนาเลยค่ะ ต่อไปเราก็มาฟังบทความกันค่ะ หลายคนอาจคิดว่าโรงเรียนเป็นบ้านหลังที่สอง เป็นสถานที่ให้ความรัก ความอบอุ่น และความสนุกสนาน แต่ไม่ใช่เลยกับจรินยา หญิงสาวที่มีอายุเพียงแค่ สิบสอง ปี ผู้ที่ไม่เคยได้รับความรัก ความอบอุ่น และความสนุกสนานจากบ้านหลังที่สองเลย อาจเป็นเพราะว่าจรินยามีพฤติกรรมที่แตกต่างจากเด็กนักเรียนคนอื่น เช่น มีอาการเหม่อลอย มีอาการหวาดกลัวง่าย โดยไม่มีเหตุผล ทำให้ไม่มีใครกล้าที่จะเข้าหาจรินยา บ่อยครั้งที่คุณครูพยายามที่จะหาเหตุผลว่าทำไมจรินยาถึงได้มีพฤติกรรมดังกล่าว แต่คุณครูก็ไม่สามารถหาเหตุผลได้เลย โดยคุณครูโทรหาผู้ปกครอง แต่ผู้ปกครองไม่เคยให้ความร่วมมือเลย ไม่ว่างคุยบ้าง ปฏิเสธบ้าง บอกเพียงแค่จรินยาปกติดี แต่ความจริงแล้วเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่ทำให้จรินยาเป็นแบบนี้ มาจากครอบครัวจรินยา ครอบครัวจรินยาประกอบไปด้วย พ่อ แม่ จรินยา และน้องสาวอีกหนึ่งคน ชื่อว่าศิรัญชนา ซึ่งศิรัญชนามีความแตกต่างจากจรินยาอย่างสิ้นเชิง เพราะศิรัญชนามีหน้าตาที่สวย ผิวขาว และแม่ก็รัก ดูแลใส่ใจศิรัญชนาเป็นอย่างดีทุกอย่าง แต่กับจรินยานั้นแม่ไม่เคยสนใจ เวลาที่แม่ไม่พอใจ หรือไม่ได้ดั่งใจ แม่ก็จะทำร้ายจรินยาตลอด จึงทำให้จรินยาเป็นคนที่หวาดกลัวง่าย ซึ่งในทุกๆวัน จรินยาต้องทำงานบ้านทุกอย่าง ทั้งกวาดบ้าน ถูบ้าน ล้างจาน ซักผ้า เป็นหน้าที่ของจรินยาเพียงคนเดียว เวลารับประทานอาหารจรินยาต้องรอให้แม่และศิรัญชนารับประทานอาหารเสร็จก่อน จรินยาจึงจะได้รับประทานอาหารได้ แต่ได้รับประทานของเหลือของแม่และน้องสาวเสมอ ส่วนพ่อนั้นทนความร้ายกาจของแม่ไม่ไหว จึงหนีไปกับคนอื่น และเวลาแม่ไม่พอใจก็มักจะมาลงที่จรินยา โดยการทำร้ายร่างกาย เมื่อชีวิตของจริญญาถูกกระทบกระเทือนทางร่างกายและจิตใจจากแม่แท้ๆของตัวเอง ทำให้สภาพจิตใจของจริญญาไม่ปกติ จึงมีพฤติกรรมที่แตกต่างจากคนอื่น เวลาผ่านไปแม่ของเธอนั้นก็ยิ่งทำร้ายร่างกายจริญญามากขึ้น ไม่เพียงแต่ทุบตี แต่เริ่มใช้ของมีคมกรีดตามร่างกายของจริญญา และใช้ของแข็งตีไปที่ศีรษะ และยังขังจริญญาไว้ที่ห้องเก็บของ จริญญาต้องอดข้าวอดน้ำ สภาพจิตใจและร่างกายของจริญญาเริ่มแย่ไปทุกวัน จนมาถึงวันที่จริญญาคิดว่าตนเองไม่ควรอยู่บนโลกนี้อีกต่อไป จึงทำการหยิบน้ำมันและไม้ขีดในห้องเก็บของมาเผาตัวเองทั้งเป็น จริญญาดิ้นทุรนทุรายไปทั่วห้องเก็บของ จึงทำให้เกิดเพลิงไหม้ในห้อง โดยที่ไม่มีใครทราบว่าไฟเริ่มลุกลาม จนไปถึงห้องอื่นๆของตัวบ้าน เมื่อควันเต็มบ้านและกลิ่นไหม้ไปทั่วบ้าน แม่และศิรัญชนาจึงรีบหาที่มาของต้นกำเนิดกลิ่นไหม้ แต่ก็ไม่ทัน เพราะเนื่องจากจริญญาจะถึงแก่กรรมแล้ว ไฟก็ลุกลามไปทั่วบ้าน จนไม่สามารถดับได้แล้ว ทั้งสองแม่ลูกถูกไฟเผาทั้งเป็นเช่นเดียวกับจริญญา สองแม่ลูกร้องด้วยความเจ็บปวดทรมาน และไม่มีใครมาช่วยได้ทัน ทั้งบ้านถูกไฟเผาหมด ทำให้ไม่มีใครได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือ และสองแม่ลูกก็ถึงแก่กรรมในที่สุด
ก็จะมาร่างคำตอบกันนะคะ keyword ของเรามีสิบ keyword นะคะอันดับแรก keyword ศูนย์หนึ่งเป็นจริญญา เขียนไปเลยค่ะ ศูนย์หนึ่ง จริญญา ศูนย์สอง มีพฤติกรรมที่แตกต่าง เขียนเลยค่ะ ศูนย์สอง มีพฤติกรรมที่แตกต่าง มันจะมีตัวเข้มๆไว้แล้วนะ มีอาการหวาดกลัวง่าย มีอาการหวาดกลัวง่ายเป็น ศูนย์สาม ศูนย์สาม นะ แล้วก็ครอบครัวเป็น ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ แล้วก็แม่เป็น ศูนย์ห้า สิรัญชนาเป็น ศูนย์หก มีหน้าตาที่สวยเป็น ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เป็นทำร้ายร่างกาย ศูนย์แปด นะ เขียนไปเลย ถึงแก่กรรมเป็น ศูนย์ ศูนย์เก้า เกิดเพลิงไหม้ เป็น หนึ่งศูนย์ อ่ะ เริ่มต้นด้วยจริญญา หลายคนอาจคิดว่าโรงเรียนเป็นบ้านหลังที่สอง เป็นสถานที่ความรักความอบอุ่นและความสนุกสนานแต่ไม่ใช่เลยกับจริญญา แสดงว่าเรื่องนี้ต้องเป็นเกี่ยวกับจริญญา ขึ้นต้นมาด้วยจริญญา หญิงสาวที่มีอายุเพียง สิบสอง ปี เขียนไปเลยค่ะ ศูนย์หนึ่ง เตรียมไว้ เขียนไว้ก่อนเลยได้เลย ผู้ที่ไม่เคยได้รับความรักความอบอุ่นและความสนุกสนานจากบ้านหลังที่สองเลย อาจเป็นเพราะว่าจริญญามีพฤติกรรมที่แตกต่าง มีพฤติกรรมอันนี้เป็นลักษณะของจริญญา เท่ากับอันนี้ใส่ลูกศร ลูกศร ลูกศรดีค่ะ ศูนย์หนึ่ง แยกลากออกไปเลย ลูกศรดี ลากออกไปเป็น ศูนย์สอง มีพฤติกรรมที่แตกต่างจากเด็กนักเรียนคนอื่น เช่น มีอาการเหม่อลอย มีอาการหวาดกลัวง่าย มีอาการหวาดกลัวง่าย เราสังเกตจากเช่นค่ะ เช่นมันเป็นลักษณะของมีพฤติกรรมที่แตกต่าง เท่ากับอันนี้มีพฤติกรรมที่แตกต่าง คือมีอะไรบ้าง ออกมาเป็นเช่น มีอะไรบ้าง เท่ากับอันนี้ยังไงก็ต้องเป็นลูกศรดีค่ะ เท่ากับ ศูนย์สาม ลากออกมาได้เลยจาก ศูนย์สอง ลูกศรดี ศูนย์สาม มีอาการหวาดกลัวง่าย โดยไม่มีเหตุผล ทำให้ไม่มีใครกล้าที่จะเข้าหาจริญญา บ่อยครั้งที่คุณครูพยายามที่จะหาเหตุผลว่าทำไมจริญญาถึงได้มีพฤติกรรมดังกล่าว แต่คุณครูก็ไม่สามารถหาเหตุผลได้เลย โดยคุณครูโทรหาผู้ปกครอง แต่ผู้ปกครองไม่เคยให้ความร่วมมือเลย ไม่ว่างคุยบ้าง ปฏิเสธบ้าง บอกเป็นแค่จริญญาปกติดี แต่ความจริงแล้ว เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น ที่ทำให้จริญญาเป็นแบบนี้ มาจากครอบครัว มาจาก อันนี้เราสังเกตได้จากคำว่ามาจากมันเป็นลูกศร A อยู่แล้วแต่มันบอกว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น ตอนนี้เรื่องที่เกิดขึ้นมี มีพฤติกรรมที่แตกต่างและหวาดกลัวง่ายเท่ากับ ศูนย์สี่ ครอบครัวทำให้เกิด ศูนย์สอง และ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ทำให้เกิด เท่ากับ ศูนย์สี่ ทำให้เกิด ศูนย์สอง และ ศูนย์สาม เป็นลูกศร A นะ แล้วก็ ครอบครัวจริญญาประกอบไปด้วย ประกอบไปด้วย อันนี้เขามันเป็นไอ้นี่อยู่แล้วว่า มันบอกไว้แล้วว่า ประกอบไปด้วยเป็นลักษณะของครอบครัว ครอบครัวมีอะไรบ้าง ครอบครัวมีใครบ้าง เท่ากับยังไงอันนี้ก็เป็นลูกศรดี ลูกครอบครัวเขาประกอบไปด้วยพ่อแม่จริญญาน้องสาวอีกคนชื่อว่าศิรัญชนะ เท่ากับ ศูนย์ห้า และ ศูนย์หก ต้องออกมาจาก ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ เอาออกมาเป็น เป็นลูกศรดี ศูนย์สี่ กับ สี่ ครอบครัวออกมาเป็นศูนย์ห้า และศูนย์หก ออกมาเป็นศูนย์ห้า ศูนย์หก ศิรัญชนาซึ่งมีความแตกต่างจากศิริญญาอย่างสิ้นเชิงเพราะศิรัญชนามีหน้าตาที่สวยมีหน้าตายังไงก็เป็นลักษณะของศิรัญชนาอยู่แล้ว ยังไงศูนย์เจ็ดก็ต้องเป็น ลูกศรดี ศูนย์เจ็ดออกมาจากศูนย์ ศูนย์หก ศิรัญชนา อักษรดีลากมาแล้วก็ มีหน้าตาที่สวยเป็นศูนย์เจ็ด แล้วต่อไปก็เป็น ผิวขาวและแม่ก็รักดูแลใส่ใจศิรัญชนาเป็นอย่างดีทุกอย่างแต่กับจริญญานั้นแม่ไม่เคยสนใจเวลาที่แม่ไม่พอใจหรือแม่หนักใจแม่ก็จะทำร้ายร่างกายจริญญาตลอดทำร้ายร่างกายเป็นศูนย์แปดใครทำให้เกิดศูนย์แปด ใครทำให้เกิด ใครทำให้เกิดศูนย์แปด ศูนย์ห้าทำให้เกิดศูนย์แปดทำให้เกิดเป็น เป็นลูกศร A ทำให้เกิดศูนย์แปดนะ จึงทำให้จริญญาเป็นคนที่หวาดกลัวง่ายคราวนี้จึงทำให้ยังไงก็เป็นลูกศร A จึงทำให้ จริญญาเป็นคนที่หวาดกลัวง่ายหวาดกลัวง่ายเป็น keyword ของศูนย์สามหวาดกลัวง่าย เท่ากับทำลายร่างกายก่อให้เกิด หวาดกลัวง่ายของจริญญาทำลายร่างกายศูนย์แปดก่อให้เกิดมีอาการหวาดกลัวง่ายเป็นศูนย์สาม ศูนย์แปดทำให้เกิดศูนย์สาม ศูนย์แปดทำให้เกิดศูนย์สาม ศูนย์สามอะไรศูนย์สาม เอ นะ เพราะว่า ศูนย์แปดทำให้เกิดศูนย์สามเป็นลูกศร A ต่อมาซึ่งในทุกๆวันจริญญาต้องทำงานบ้านทุกอย่างทั้งกวาดบ้านถูบ้านล้างจานซักผ้าเป็นหน้าที่ของจริญญาเพียงคนเดียวเวลารับประทานอาหารจริญญาต้องรอให้แม่และศิรัญชนารับประทานอาหารเสร็จก่อนจริญญาจึงจะได้รับประทานอาหารได้แต่ได้รับประทานของเหลือของแม่และน้องสาวเสมอส่วนพ่อนั้นทนความไร้กาจของแม่ไม่ไหวจึงหนีไปกับคนอื่นและเวลาที่แม่ไม่พอใจก็จะมักจะมาลงที่จริญญาโดยการทำร้ายร่างกายเมื่อชีวิตของจริญญาถูกกระทบกระเทือนทางร่างกายและจิตใจมาก มาจากแม่แท้ๆของตัวเองทำให้สภาพจิตใจของจริญญาไม่ปกติจึงมีพฤติกรรมที่แตกต่างจากคนอื่นเวลาผ่านไปแม่ของเธอนั้นก็ยิ่งทำร้ายร่างกายจริญญามากขึ้นไม่เพียงแต่ทุบตีแต่เริ่มใช้ของ มีคมกรีดตามร่างกายของจริญญาและใช้ของแข็งตีไปที่ศีรษะ และยังขังจริญญาไว้ที่ห้องเก็บของจริญญาต้องอดข้าวอดน้ำสภาพจิตใจและร่างกายของจริญญาเริ่มแย่ไปทุกวันจนมาถึงวันที่จริญญาคิดว่าตนเองไม่ควรอยู่บนโลกนี้อีกต่อไปจึงทำการหยิบน้ำมันและไม้ขีดในห้องเก็บของมาเผาตัวเองทั้งเป็นจริญญาดิ้นทุรนทุรายไปทั่วห้องจึงทำให้เกิดเพลิงไหม้ใครเป็นคนก่อให้เกิดเพลิงไหม้จึงทำให้ยังไงก็เป็นลูกศร A ใครจริญญาเป็นคนจุดนะ เท่ากับศูนย์หนึ่งทำให้เกิดหนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งทำให้เกิดหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์นะ เพลิงไหม้ โดยที่ไม่มีใครทราบว่าไฟเริ่มลุกลามไปจนถึงห้องอื่นๆของตัวบ้าน เมื่อควันเต็มบ้านและกลิ่นไหม้ทั่วบ้าน แม่และศิรัญชนาจึงรีบหาที่มาของต้นกำเนิดกลิ่นไหม้ แต่ก็ไม่ทัน เพราะนอกจากจริญญาจะถึงแก่กรรมแล้ว ตอนนี้จริญญาถึงแก่กรรมแล้วนะ เท่ากับ จริญญาถึงแก่กรรม ถึงแก่กรรมมาจากที่จริญญาถูกเพลิงไหม้ เท่ากับเพลิงไหม้เนี่ยเป็นคน ทำให้จริญญาเนี่ย ถึงแก่กรรม ลุกลามไปทั่วบ้านจนไม่สามารถดับได้ทั้งสองแม่ลูกถูกไฟเผาเช่นเดียวกับจริญญาสองแม่ลูกร้องด้วยความเจ็บปวดเท่ากับถึงแก่กรรมศูนย์เก้าตอนนี้ศูนย์เก้ามีคนที่ถึงแก่กรรมสามคนนะศูนย์เก้าถึงแก่กรรมตอนนี้ เป็นประกอบไปด้วยใครใครที่ถูก เพลิงไหม้บ้าง อ่ะศูนย์หนึ่งถึงแก่กรรมแล้วก็มีคนที่ถึงแก่กรรมอีกนั่นก็คือศูนย์ห้าแม่และศูนย์หกศิรัญชนาเท่ากับตอนนี้มีคนถึงแก่กรรมสามคนมีศูนย์หนึ่งจริญญาศูนย์ห้าศูนย์หก ถูกไฟเผาทั้งบ้านเช่นเดียวกับจริญญาสองแม่ลูกร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานและไม่มีใครมาช่วยได้ทันทั้งบ้านถูกไฟเผาหมดถ้าไม่มีใครได้ยินเสียงข้อความช่วยเหลือขอความช่วยเหลือ ทำให้ไม่ได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือและสองแม่ลูกก็ถึงแก่กรรมในที่สุดต่อไปนะคะเมื่อเราร่างคำตอบเสร็จแล้วเราก็จะเอา สิ่งที่ร่างใส่ลงในตาราง อันดับแรกเลยศูนย์หนึ่งจริญญา ศูนย์หนึ่งจริญญามีอะไรบ้างศูนย์สอง ศูนย์สอง ดี และ หนึ่งศูนย์ เอ มีพฤติกรรมที่แตกต่างศูนย์สองมีอะไรบ้าง ศูนย์สอง เป็นศูนย์สาม ศูนย์สาม ดี ศูนย์สาม ดี มีอะไรไหมศูนย์สามมีอะไรไหม ศูนย์สามมีอาการหวาดกลัวง่าย ไม่มีเป็น เก้าเก้า เอช ครอบครัวศูนย์สี่ ศูนย์สี่ ทำให้เกิดศูนย์สอง ศูนย์สี่เป็น ศูนย์สอง เอ กับศูนย์สาม เอ แล้วก็ ครอบครัวเป็น ศูนย์ห้าและศูนย์หก มี แม่และศิรัญชนา ก็จะมีศูนย์ ห้า ดี แล้วก็ศูนย์หก ดี แม่ แม่คือศูนย์ห้า แม่ทำร้ายร่างกาย ต่อไปเป็นแม่ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าแม่ทำให้เกิด ทำให้เกิดศูนย์แปด ศูนย์แปด เอ การทำร้ายร่างกาย แล้วก็ศิรัญชนา ศูนย์เจ็ด ดี มีหน้าตาที่สวย ศูนย์เจ็ด ไม่มี เป็น เก้าเก้า เอช ศูนย์แปด ทำลายร่างกายทำให้เกิดอะไรบ้าง ทำลายร่างกายทำให้เกิด ศูนย์สอง และ ศูนย์สาม ศูนย์สอง เอ ศูนย์สาม เอ ศูนย์เก้า ถึงแก่กรรม ถึงแก่กรรมมีใครบ้าง มี ศูนย์หนึ่ง ดี ศูนย์ห้า ดี ศูนย์หก ดี เกิดเพลิงไหม้ เป็น เป็นสิ่งที่เกิดเพลิงไหม้ทำให้เกิด ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า ทำให้ ศูนย์เก้า ทำให้เกิด ศูนย์เก้า เอ อ่า แล้วก็ตรวจความเรียบร้อย ถูกต้องไหม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ
ค่ะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในการทำบทความนะคะ เด็กหญิงจรินญาค่ะ ดิฉันนางสาวกวินทิพย์ ลิมปิตานนท์ชัย และนางสาว Chiratchaya Prasomphan ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ